เจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันสำคัญพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาได้มาเวียนบรรจบครบรอบในวันนี้ ซึ่งชาวพุทธทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่นับถือศาสนาพุทธก็จะมีการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสำคัญนี้ เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายทราบกันว่า เป็นวันที่พระรัตนตรัยได้เกิดขึ้นในโลก คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทพระปาฏิโมกข์ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นก็มีการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลด้วยประการต่างๆ เป็นต้นว่าทำบุญตักบาตร ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม แล้วก็ในภาคค่ำก็จะมีการเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อรำลึกถึงความสำคัญดังกล่าว เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงขอเจริญพรเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ทำบุญวัดใกล้ๆ บ้าน หรือแม้แต่ไม่สามารถจะไปทำบุญที่วัดได้ก็ตั้งจิตให้เป็นบุญเป็นกุศล ถือศีลถือธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านก็ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ก็ขอตั้งจิตเป็นกัลยาณมิตร และขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า จงได้คุ้มครองรักษา อำนวยโชคลาภให้ท่านทั้งหลาย อำนวยซึ่งความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตให้ทุกท่าน เป็นผู้ที่ประกอบด้วยศีลด้วยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านจงเจริญสุข เจริญสุข เจริญสุข ตลอดกาลนานด้วยเทอญ ขอเจริญพร